ครับการ remap นะครับ รอบใช้งานนะครับขณะอุ่นเครื่องนี่ ติดไฟแดงนะครับเปิดแอร์นะครับรอบจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยแปดสิบรอบนะครับ อ่าทำให้ เราสามารถประหยัดน้ำมันได้เยอะเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้รถในเมืองนะครับอย่างเช่นรถตู้นะครับกินน้ำมันมาก ตู้คอมพิวเตอร์นะครับ ก็แก้ไขนะครับทำการ remap นะครับ จากแปดร้อยรอบนะครับรอบเดินเบาอยู่แปดร้อยรอบเลยทีเดียวครับสำหรับรถตู้ ตอนนี้ก็อยู่ที่หกร้อยแปดสิบรอบนะครับแล้วก็รอบ ตอนที่เราสตาร์ทอุ่นเครื่องใหม่ๆนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบรอบแค่นั้นก็พอนะครับเครื่องก็ทำงาน smooth ได้นะครับไม่สั่นไม่เคก แล้วก็รอบเดินเบานะครับ ที่จริงนี่ เราติดไฟแดงนะครับ บ่อยหรือขับในเมืองในกรุงเทพนะครับ ถ้าเราไปปรับรอบ เหมือนรถแข่งเนี่ยรถแข่งก็จะปรับประมาณ หนึ่งพัน รอบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งพัน รอบนี่ก็เหมือนกับเราเหยียบคันเร่งตลอดนะครับ แต่ว่าถ้าเรา remap แล้ว ให้คันเร่งมันเบาลงนะครับ อยู่ที่หกร้อยแปดสิบรอบนะครับสำหรับรถตู้นะครับจะพอดีมากเลยนะครับมันขึ้นอยู่กับ อุปกรณ์ในรถยนต์นะครับ ว่ารถยนต์จะฟิต ดีขนาดไหนหรือเครื่องหลวมนะครับเครื่องหลวมก็เร่งเครื่องเยอะหน่อยเดี๋ยวเครื่องจะสั่นนะครับแต่ถ้าเครื่องแน่นนะครับ เราก็ปรับรอบ ให้น้อยลงนะจนกว่า เราออกตัวจะไม่สั่นนะครับขึ้นเขาจะไม่สั่นนะครับต้องสัมพันธ์กันด้วยนะครับในการจูนรอบเดินเบานะครับเห็นไหมครับรอบนี้ นะครับอยู่ที่ เนี่ยหกร้อยแปดสิบนะครับ เครื่องจะเดินเบานะครับอันนี้แอร์ทำงานนะครับแอร์ทำงานก็ เดินแบบนิ่มๆนะครับไม่มีเสียงเขกเสียงอะไรแล้วก็ออกตัวนี่ไม่สั่นนะครับเพราะว่ามันพอดีนะครับถ้าถ้าต่ำกว่านี้นะครับก็คือการออกตัวนี่ อาจจะสะดุดหน่อยนะครับ ก็ทำให้ประหยัดน้ำมันขึ้นไปได้เยอะพอสมควรนะครับ ในเมืองก็โดยเฉลี่ยแล้วนะครับเท่าที่ remap มานะครับก็อยู่ประมาณเต็มที่สามบาทนะครับถ้านอกเมืองก็ประมาณสองบาท สี่สิบตังค์นะครับก็ถือว่าประหยัดนะครับสำหรับการ remap นะครับ รอบใช้งานก็อยู่ ประมาณนะครับ สองพันแปดร้อย ถึง สองพัน นิดๆนะครับก็อยู่ความเร็วประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบนี่พอดีนะครับ แรงบิดเขาจะมาประมาณนี้นะครับ ในรอบ หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นถึง สองพัน นิดๆนะครับหลังจากนั้นก็ถ้าเหยียบเยอะก็กินน้ำมันเยอะนะครับสำหรับรถ remap นะครับ ถ้าเหยียบอยู่ใน range การใช้งานนะครับรับรองว่าประหยัด เห็นได้ชัดเจนนะครับอัตราเร่งก็ดีนะครับไม่ต้องไปจูนเยอะนะครับ สำหรับสาย รถตู้ เหมือนช่างเอนะครับ ประหยัดมากคันเร่งนี่มาไว อ่าแต่เราไม่ได้จูนตารางคันเร่งนะครับเราใช้ นี่ครับ คันเร่งไฟฟ้านะครับในการจูน นะครับเพราะว่าคันเร่งไฟฟ้านี่จะ smooth smooth ดีกว่าที่เราไปจูนตารางคันเร่งนะครับ หกสิบนะครับ สิบนี้เหยียบในพุ่งเลยนะครับ เนี่ยชานเมืองอย่างนี้นะครับ ประหยัดมาก ติดไฟแดงก็ รอบลงมาหกร้อยแปดสิบนะครับ ทำให้ประหยัดน้ำมันจากแปดร้อยรอบเหลือหกร้อยแปดสิบนี่คิดดูว่ามันจะประหยัดขนาดไหนครับ ถ้าเรา ขับขี่ในเมืองทุกวันนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมที่ใช้รถตู้เหมือนกันนะครับ หรือรถกระบะ ที่ใช้อยากเน้นประหยัดน้ำมันนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ติดตามช่างเอ๋ทำได้นะครับช่างเอ๋รีแมพสวัสดีครับผม